สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ Isuzu D-Max All New 2023 นะครับผม วันนี้แอร์ไม่เย็น วันนี้มาเติมน้ำยาแอร์นะครับผม เดี๋ยวช่างหลงกำลังจัดการเติมน้ำยาแอร์อยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าอุณหภูมิจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ช่างหลงดูความเย็นข้างในซิเป็นไงบ้าง
โอ้ เย็น
เย็นยัง
มากเลย
เย็นแล้วเปิดแอร์สุด AC เปิดพัดลมสุด ปรับลมเข้า โอ้เย็นอยู่ช่างลงเหยียบเร่งคันเร่งไปที่ 1,500 รอบหน่อย เราเอามือบังเนี่ยครับผมจะรู้สึกว่า เย็นวาบๆมานะครับผม เนี่ยเย็นวาบๆมาช่างลองเอามือบังดูดิ มันจะเย็นวาบๆใช่ไหม มันจะเย็นวาบๆมาเนี่ย ถ้ารถวิ่งจริงๆประมาณเนี้ยไม่เกิน30 นาทีก็เย็นเจี๊ยบละ
เย็น
โอเค ช่างลองดับเครื่องได้เลย ปิดดับเครื่องได้เลย ตอนนี้เรา เติมยาแอร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ช่างหลงถอด อุปกรณ์ออกนะครับผมก็ ร้านเซนโตเราอยู่ที่บางปะกงครับผมกม.บางนาตราดกม. 43ครับผมอยู่ติดกับทางด่วนนะครับผมลูกค้าท่านใด สนใจมาใช้บริการเซนโตก็แวะมาได้นะครับผม เซนโตเราเปิดทุกวันนะครับผมไม่มีวันหยุดนะครับผมก็ตอนนี้ช่างประจำเซนโตมาอยู่2คนนะครับผมมีเซนโตกับช่างหลงนะครับผม ก็ สามารถแวะเข้ามาได้นะครับผม เราขยายที่ พื้นที่จอดไปอีก1ช่องนะครับผม ก็ หรือว่ากลัวมารอนานก็สามารถนัดคิวกันได้ครับผมก็ ช่างหลงเดี๋ยว ยกวาล์วยัง ยกวาล์วยัง อีกข้างหนึ่งล่ะ
ยกอะ ปิดแล้ว
อีกข้างหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง
เนี่ย
ยกแล้ว ยกยัง
เอาเปลี่ยนมาฝั่งนี้ใช่ไหม ยกแล้ว
ยกก็คือคลายออกยกแล้ว บอส เก็บลงไหม ต้องดูด้วยเข็มลงไหม
มันก็ลงอ่ะ
เอา
มันมียกขึ้นแล้วนี่
ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วไม่ลงเอาออกอีก ออกอีก พอน่ะมันก็ลงแล้วนะ
เอาลงละเมื่อกี้ไม่ลง
เอา มันมีแรงดันอยู่ก็ลงยากอยู่ แต่เราต้องดูดีๆนะไม่งั้นน้ำยาออกหมด งานเข้าอีกนะช่างหลงได้เติมให้ลูกค้าใหม่อีกนะ ก็ ครับผมช่างหลงก็ กำลังเรียนรู้งานอยู่ครับผมแต่ว่า Sandto ก็ช่วยกำกับดูอีกทีนึงครับผมก็ ลูกค้าสามารถไว้วางใจได้ครับผม มา ก็ฝากร้าน Sandto ด้วยนะครับผม Sandto Shop ขอบคุณครับ
ว่าไว้